สวัสดีค่ะ พบกับ Request Room ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาวิเคราะห์กันนะคะว่าทำไมนะคะ เราจึงไม่ชอบเห็นคนอื่นได้ดีไปกว่าเรานะคะ ยิ่งเป็นคนที่เรารู้จักแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะทำไมเราจึงไม่ชอบเห็นเขาได้ดีไปกว่าเรานะคะ เพราะเหตุอะไรวันนี้นะคะ Request Room จะพาเรามาวิเคราะห์กันเลยค่ะ สาเหตุง่ายๆเลยนะคะ ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ทำให้เราทุกคนเป็นเช่นนั้นนะคะ นั่นก็คือคำว่าอิจฉานะคะ คำว่าอิจฉาหรือความอิจฉาริษยานะคะ มันมีในตัวบุคคลทุกคนนะคะ จะมากจะน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนั้นๆนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าคนคนนั้นเขามีความอิจฉาริษยาในตัวเรานะคะ เราสามารถสังเกตได้ง่ายๆนะคะ เมื่อใครสักคนนะคะ เขาอยากได้หรือว่าอยากมีนะคะ หรือว่าอยากเป็นในสิ่งที่เรามีนะคะ บางคนนะคะ ถ้าเขามีความอิจฉาริษยาในตัวคุณมากนะคะ เขาก็อาจจะถึงขั้นทำลายความสัมพันธ์ของคุณและคนอื่นๆไปในตัว หรือว่าทำลายความเชื่อมั่นของคุณนะคะ โดยการที่เขาอาจจะเอาคุณไปเล่าหรือว่าไปพูดในทางเสียเสียหายหายโดยที่ไม่มีมูลความจริงนะคะ เพื่ออะไร เพื่อที่ตัวเขานะคะจะได้ดูสูงขึ้นกว่าคนอื่นๆนะคะ จะได้ดูดีในสายตาคนอื่น ทีนี้มาดูนะคะว่าสาเหตุอะไรทำไมเขาถึงรู้สึกอิจฉาในตัวเรานะคะ หรือว่ามีความไม่พอใจที่เห็นเราได้ดีกว่านะคะ เพราะเหตุอะไรนะคะ มันมีทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งนะคะของนักวิจัยนะคะ เคยอ่านเจอในหนังสือนะคะ เขาบอกว่าทฤษฎีการที่คนเราไม่อยากเป็นคนที่อยู่รั้งท้ายสุดของลำดับความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นลำดับอะไรก็ตามแต่นะคะ อันเนี้ยเขาไม่อยากเป็นคนที่อยู่รั้งท้ายสุดของลำดับความสามารถในทุกๆด้านของชีวิตนะคะ แล้วทฤษฎีนี้ล่ะค่ะ มันบ่งบอกว่าคนเรานะคะ เกลียดและกลัวที่จะเป็นคนที่อยู่รั้งท้ายหรือว่าเป็นคนที่โหลนะคะ และด้วยเหตุผลที่ว่าคนเรานะคะไม่สามารถมองเห็น แรงกิ้ง หรือว่าลำดับความสามารถของชีวิตนะคะหรือว่าลำดับความสามารถของชีวิตในหลายๆด้านนะคะทำให้คนเรานะคะระแวงคนอื่นว่าคนอื่นนะคะจะอยู่ลำดับที่หนึ่งแล้วตัวเองจะอยู่ลำดับหลังท้ายนะคะจึงทำให้คนเราเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าอิจฉาหรือว่าหมั่นไส้หรือว่าไม่พอใจหรือไม่ชอบที่จะเห็นคนอื่นได้ดีไปกว่าตัวเองนั่นเองค่ะ เมื่อเขาเห็นนะคะว่าคนอื่นมีความสามารถมากกว่าตัวเองนะคะหรือว่าดีกว่าตัวเองทำดีกว่าตัวเองนะคะเขาจึงพยายามที่จะดึงคนอื่นให้ลงมาต่ำหรือว่าเสมอกับตัวเองนะคะเพียงเพื่อให้ตัวเองนะคะรู้สึกดีในใจของตัวเองก็พอนะคะ คนที่มีความอิจฉานะคะส่วนมากนะคะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในลำดับความสามารถของตัวเองนั่นเองนะคะหรือว่าไม่มีความมั่นใจในความสามารถของตนเองจึงอิจฉาคนอื่นนะคะ คนเหล่านี้นะคะเขาจะชอบพูดจาถากถางคนอื่นนะคะหรือว่าสบประมาทในความสำเร็จของคนอื่นนะคะแล้วคนเหล่านี้นะคะเขาจะพยายามดึงคนอื่นนะคะที่อยู่สูงกว่าเขาให้ลงมาต่ำหรือว่าให้อยู่เสมอกับเขานั่นเองนะคะเขาจะไม่สนับสนุนใครเลยนอกจากตัวเองนะคะ ดังนั้นนะคะหากใครนะคะเจอคนที่อิจฉาริษยาในตัวเรานะคะหรือว่ามีความไม่พอใจหรือว่าไม่ชอบที่จะเห็นคนอื่นดีกว่านะคะเรานะคะอย่าไปโกรธเกลียดเขานะคะให้คิดซะว่าเขาน่าสงสารนะคะแล้วก็เอาเวลาที่เราคิดจะโกรธเขาเนี่ยนะคะไปพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปดีกว่าค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะก็มีกลอนของท่านหลวงวิจิตรวาทการนะคะมาฝากเพียงหนึ่งบทกลอนนะคะกลอนบทนี้นะคะมีอยู่ว่านะคะอันที่จริงคนเขาอยากให้เราดี แต่ถ้าเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้ จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ